เอ้าสวัสดีครับคุณนายดวงจันทร์ไม่ทราบว่าลมอะไรพัดคุณมาถึงที่นี่เลยครับเนี่ย
ฉันมานวดหน้า
โอ้ยหน้านี่ไม่น่านวดแล้วนะครับหลุมเยอะขนาดนี้ครับ
อ้าวถ้าหน้าฉันไม่มีหลุมฉันจะได้ชื่อว่าดวงจาเหรอคะ
โหอันนี้คือฉายาของคุณเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ฉันมานวดหน้า
เดี๋ยวต้องรอสักครู่นะครับพอดีเตียงที่ร้านเนี่ยเต็มแล้วนะครับ
ทำไมคะทำไมฉันต้องรอฉันเป็นลูกค้า VIP ฉันต้องการนวดหน้า
รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวครับกุมารของไหว้กุมารครับเดี๋ยวครับ
อ้าว
โห
ฉันเป็นลูกค้า
เดี๋ยวรอสักครู่ครับรอสักครู่
ฉันเป็นลูกค้า
ครับแต่มัน
ฉันทำได้ทุกอย่าง
โอเคครับได้ครับคุณหิวมาจากไหนครับเนี่ย
ฉันนวดหน้าฉันต้องการมานวดหน้ากับซอนยา
ครับโอเค
ต้องไปเรียกซอนยามานวดหน้า
เดี๋ยวรอสักครู่ได้ไหมครับ
ต้องเรียกซอนยานวดหน้าให้ฉันด้วย
ครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปตามให้นะครับ
ฉันเป็นลูกค้า ฉันกินไม่ได้ฉันเป็นลูกค้าฉันเป็นลูกค้าฉันทำได้ฉันกิน
ครับ เดี๋ยวผมรีบไปตามซอนย่าให้เลยครับ
คุณนายขาสบายไหมคะวันนี้ซ่อนยาจัดให้เต็มที่เลยค่ะคุณนายขา คุณนายค่ะเล็บสวยมากเลยสีแดงสดใสเลยนะคะ แต่คุณนายขากลิ่นต้องนิดนึงเนาะคุณนายเนาะ พัฒนากลิ่นนิดนึงคุณนายไปเดินตลาดบ่อยใช่ไหมกลิ่นหึ่งเลยเนี่ยคุณนายโอ๊ย ไม่เป็นไรค่ะ
สัญญา คุณนายดวงจันทร์มาเขาต้องการตัวเธออย่างมากเลยอ่ะ
เจ้านายมีอะไรเหรอคะ ไม่ได้คุณเจ้านายหนูนวด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณนายคนนี้เดี๋ยวนวดให้
คุณนาย ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะเจ้านาย
ไปเลยไปเลย
เหงื่อออกเชียวนะเจ้านาย เอาเดี๋ยวมานะคะเจ้านาย
เดี๋ยวนวดให้โอเคไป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  กลิ่นติดจมูกเลย คุณนายเป็นยังไงบ้างครับผมรู้แล้วกลิ่นมาจากไหนคุณนาย เดี๋ยวเรามีผลิตภัณฑ์ดีๆจากทางร้านมอบให้นะครับ ไม่รู้ตอนนี้ผมขมคอไปหมดเลย
คุณนายขาสัญญามาแล้วค่ะคุณนายขาโอ้ยคุณนายขาโอ้ยคุณนายตายแล้วโอ้ยคุณนายขาคุณนายขา คุณนายขา คุณนายขาโอ้ยขอโทษค่ะคุณนายขามาอ๋อไม่มีอะไรค่ะเมื่อกี้ยุงกัดนิดนึงค่ะคุณนายขามาค่ะสัญญามาแล้วค่ะคุณนายขา
หล่อนมันช้าจริงสอยอ่ะ
คุณนายขาใจ
ฉันนั่งรอหล่อนตั้งนานแล้ว
คุณนายขาคุณนายขาตุ๊กตาทางร้านนะคะคุณนาย
อ้าว ของคนไปเอาของเขามา
คุณนายจ๋าคุณนายขาเมื่อกี้ก็ขโมยของเส้นกินไปแล้วนะคะคุณนายอานอนตรงๆค่ะคุณนายขามาเดี๋ยวสัญญาจะนวดให้นะคะคุณนาย
โอ้ย ฉันรอหล่อนมานานแล้ว
ใจเย็นๆนะคะ
ฉันรอหล่อนคนเดียว
ใจเย็นๆนะคะคุณนายขา
เนอะได้
หนูนวดสัญญานวดนิดนึงนะคะคุณนายขา
โอ๊ย
คิดว่านวดเท้าเนาะคุณนายเนาะ
เนี่ยเน้นตรงนี้หน่อย
ได้ค่ะคุณนายขาเน้นๆเลยนะคะคุณนาย
เนี่ย โอ้ย
เบาไหมคะคุณนายขาเดี๋ยวขอนิดนึงนะคะคุณนายเน้นๆนิดนึงนะคะ
ในฟอนยาก
เดี๋ยว
หล่อนตดเหรอ
คุณนายขา คุณนายขากินปากคุณนายหรือเปล่าคะ กินปากคุณนายหรือเปล่า ยังไงเอ๊ะหรือว่าใช่
หอมดี
หอมใช่ไหมคะไม่ใช่กินปากคุณนายหรอ
ร้านหล่อนเปิดเพลงได้ feel มากเลย
เพราะใช่ไหมคะคุณนายขา
กลิ่นก็โอเค
เดี๋ยวนิดนึงนะคะคุณนายขาอันนี้จะ
หล่อน ไม่ได้ตดใช่ไหม
ตดที่ไหนคะคุณนายไม่เคยตดนี่กลิ่นครีมใหม่ของทางร้านค่ะ
เนี่ย ฉันตดเหรอ
คุณนายขี้หรือเปล่าคะ เอ๊ะหรือยังไง
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวสัญญาณนวดให้คุณนายนิดนึงนะคะเดี๋ยวนี่จะเป็นการกดจุดน้ำเหลืองนะคะ อันนี้นิดนึงนะคะคุณนายค่ะ มันจะเป็นการเคาะหน้าค่ะคุณนายค่ะอันนี้คือเรียนมาจากโปรอาจารย์น้องเลยค่ะ คุณนายค่ะใจเย็นๆค่ะนิดนึงนะคะคุณนายค่ะไม่ค่อยเจ็บค่ะคุณนายหน้าตึงเลยเห็นไหมคะคุณนาย ค่ะอันนี้อบโอโซนนิดนึงนะคะคุณนายค่ะ คุณนายค่ะตื่นได้แล้วค่ะ คุณนายค่ะวันนี้สัญญานวดหน้าให้เต็มที่เลยเป็นไงบ้างคะคุณนายค่ะ
อ้าวคุณนาย
ฉ่ำ
เป็นไงบ้างคะรสชาติดีไหมคะวันนี้
และ happy
วันนี้คุณนายสวยขึ้นเป็นกองเลยนะ
ใช่ไหม
ไปไหนต่อคะเนี่ย
แต่หน้ายังเหมือนเดิมเลยนะคุณนาย สวยหมายถึงสวยไงคุณนาย
สวยกว่าเดิมค่ะ
อ๋อสวยกว่าเดิมด้วย
เจ้านายก็
นี่ก็อวยจังเลย
นะ ฉันนวดได้ดีฉันก็มี secret ให้เธอ
โอเค
อุ้ยเดี๋ยวหลับตาก่อนดีกว่าตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
อืม
เธอก็ใช้ประหยัดประหยัดหน่อย
คุณนายคะเก็บเอาไว้ดีกว่าค่ะคุณนายคะ
อ้าว
เก็บเอาไว้อมเนี่ยค่ะคุณสัญญาเกรงใจคุณนายจังเลย
ฉันเพิ่งขายมามันเค็ม
มีเค็มเท่าหน้าคุณนายหรือเปล่าคะ
อืม
ขอบคุณมากเลยค่ะคุณนายเดี๋ยวสัญญาจะใช้ให้แบบประหยัด
ใช่ไหม
แล้วของผมอะคุณนาย
สุดๆเลยค่ะ
ใช้ประหยัดประหยัดหน่อย
ของผม
แบ่งกัน
โอ้โห5 บาทเนี่ยยังแบ่งกันเลยเหรอเนี่ย
แบ่งกัน
คุณนายคะ
ใช้ประหยัดประหยัดหน่อย
เดินทางปลอดภัยนะคะ
มาเลยซ่อนย่าแบ่งกันคนละ2.50 บาท
เจ้านายค่ะติปวันนี้ก้อนแรกเลยนะคะเนี่ย
สวัสดีครับพบกับผมพิรวิทย์จันเทียนกับรายการบอกต่อทำไม และในวันนี้นะครับทาง รายการของเรานะครับก็จะเปิดสายโฟนอินให้กับทางบ้านนะครับเพื่อมาแชร์ประสบการณ์ต่างๆนะครับเล่าเรื่องกันนะครับ ไม่ทราบว่าทางทีมงานครับมีสายโทรเข้ามาหรือยังครับ มีไหมครับ มีแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โหเสียงน่ารักจังเลยนะครับ
อุ้ยตายละ
อืไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับเนี่ย
เออไม่ขอบอกชื่อได้ไหมคะ
ทำไมไม่บอกครับ
คือไม่อยากให้คนรู้นะคะ
เรื่องของเราหรือเปล่า
อุ๊ยตายแล้วคุณพี
อื่ มไม่ทราบว่าวันนี้มีอะไรมาเล่าบ้างครับ
ก็มีหลายอย่างเลยอะค่ะคือแบบเรื่องเยอะมากมายเลยอะค่ะเอาเรื่องไหนก่อนดีคะคุณพี่ขา
อืม เล่ามาสักเรื่องสองเรื่องก็ได้นะครับ
คือจะแบบเล่าเรื่องสองเรื่องคงไม่พอค่ะถ้าให้เล่าบรรยายเรื่องความรักก็คงจะนานนิดนึงนะคะคุณพี่ขา
ไปเล่าต่อที่ห้องพี่ไหมครับ
อุ๊ยตายแล้วห้องไหนของพี่ดีคะหัวใจทั้งสี่ห้องของคุณพี่หรือว่าหัวใจทั้งสี่ห้องของน้องดีคะ
อื ม อ๋อพี่ว่าห้องเดียวก็พอแล้วนะครับถ้าอย่างเงี้ย
อุ๊ยตายหัวใจทั้งสี่ห้องของน้องเป็นของพี่หมดเลยค่ะ
โอ้โห กินใจพี่เหลือเกิน ไม่ทราบว่าเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับเสียเวลามาเยอะแล้ว
ค่ะ
น้อง ไม่ทราบว่าน้องมีแฟนยังครับ
อุ๊ยตาย แฟนไม่มีค่ะมีแต่สามีค่ะ
มีสามีเหรอครับน่าเสียดายอ่ะพี่เป็นชู้ได้นะครับ
ตายละไม่ให้พี่เป็นชู้ได้ไหมคะดูไม่สุภาพขอเป็นกิ๊กละกัน
โอ้โห สุดยอดครับอื้อหือเข้าเรื่องจริงๆแล้วนะครับ ไม่ทราบว่าวันนี้มีอะไร มาร้องเรียนกับทางรายการของเราบ้างครับ
คือว่าอยากจะเท้าความก่อนนะคะสามีค่ะคุณพี่ขา
ครับ
ออกไปทำงานจากบ้านแต่เช้าตู่แต่ดีอย่างนะคะเป็นคนตรงต่อเวลาค่ะคุณพี่
อืม
ตีสองมันกลับบ้านถึงตีสองทุกวันเลยค่ะมันเป็นคนตรงต่อเวลามากค่ะ
อ๋อครับทำงานดึกเหรอครับ
ค่ะ
เลิกงานกี่โมงครับปกติ
5 โมงเย็นมันก็เลิกงานแล้วค่ะแต่มันถึงบ้านตีสองค่ะคุณพี่ขา
สามี โอ้เป็น โอ้ถ้าเป็นพี่พี่กลับตรงเลยนะครับถึงบ้านตรงเวลา
ตรงอะไรคะตีสองหรือตีสามคะคุณพี่ขา
โอ้เลิกงานปุ๊บพี่กลับเลยครับ
อืมเหรอคะ
อืมใช่ครับ
ค่ะแล้วคือพอดีว่าแบบเอะใจนะคะว่ามันจะมีเมียน้อยหรือเปล่านะคะ
อ่า โอ้ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะครับ
อืมถ้ามันไม่มีเมียน้อยนะคะ มันก็คงต้องกลับบ้านเร็วกว่านี้นะคะ
อ๋อครับอืมสรุปเรื่องที่จะแจ้งกับทางรายการของเราคือเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคุณพี่ขา
แหมน่าเสียดายจังเลยนะครับรายการของเราแบบไม่สามารถตามสามีของคุณน้องกลับมาได้นะครับ
ได้สิคะ
ได้ไงครับ
ได้สิคะทำไมจะไม่ได้ล่ะคะก็มีผู้หญิงท้องแก่นะคะมาอยู่ที่หน้าบ้านนะคะแล้วก็บอกว่าแกค่ะเป็นพ่อของเด็กในท้องค่ะ
อ่ะ เอออะไรนะครับ
แกล่ะค่ะไอ้เลวเป็นพ่อของเด็กในท้องค่ะมีผู้หญิงมาหาดิฉันที่บ้านค่ะ
เออ เออ ไม่ทราบว่าโทรผิดหรือเปล่าครับ
ไม่ผิดหรอกค่ะกลับบ้านไปมึงตายนะคะอีแก
สายตัดไปแล้ว งั้นรายการของเราก็ต้อง ขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ
เที่ยวสไตล์แพทเที่ยวยังไงให้มีความสุข เที่ยวยังไงให้สนุกสนุก และเที่ยวยังไงให้เป็นการชาร์จแบตเต็มๆ เปิดประสบการณ์ใหม่กับสถานที่ท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศที่คุณไม่เคยไป บันทึกความทรงจำของคุณและครอบครัว ร่วมเที่ยวแบบสนุกสนานไปกับพวกเราในรายการพี่แพทพาเที่ยว ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นไปที่ยอดเขาจุงฟราวนะคะ หรือว่าจะเรียกจุงฟราวก็ได้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นไปโดยรถไฟนะคะ ขึ้นไปทางรถไฟแล้วประมาณชั่วโมง 50 นาที แล้วก็อยู่บนยอดเขาค่ะมีจุดชมวิว เดินทางไปพร้อมกับความสุข เติมเต็มความประทับใจ และคุณจะรู้ว่าเที่ยวกับแพทอ่ะมันสนุกจริงๆ คุ้มค่าจริงๆ ไปด้วยกันนะคะ
สนุกมากบอกอะไรไม่ถูก
ขอบคุณมากเลยค่ะที่ได้พาพวกเรามาเที่ยวนะคะ ขอให้ทริปหน้ามีอย่างนี้อีกค่ะ
สวัสดีครับพบกับผมพิรวิทย์จันเทียนกับรายการบอกต่อทำไม แล้ววันนี้นะครับรายการของเรานะครับก็มีช่วงบอกต่อร้องทุกข์นะครับจากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับวันนี้เราไปพบกับเธอกันเลยดีกว่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ไม่ทราบว่าคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรจ้า
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่ออะไรจ้า
ชื่ออ่ะพี่คุณพี่อะครับชื่ออะไรครับ
ฉันชื่ออะไรจ้า
อ๋ออะไรนะครับ
กูชื่ออะไรนางสาวอะไร
อ๋ อครับขอโทษครับคุณพี่อะไรนะครับ
จ้า
ไม่ทราบว่าวันนี้คุณพี่อะไรมีเรื่องอะไรร้องทุกข์กับ ทางรายการของเราครับ
ฉันอยากจะมาบอกว่าผัวฉันหายไป5 เดือนแล้วจ้า
โอ้โหแล้วตอนก่อนเขาหายนี่เขาทิ้งอะไรไว้ไหมครับ
ทิ้งไว้แต่ไฟแช็ก
ไฟแช็ก
แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ก้อนกลมๆอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
เขาเรียกอะไรไม่รู้ว่า
ผมลักษณะว่าจะเป็นอย่างอื่นแล้วนะครับ
ฉันก็ไปหาหมอมาเขาบอกว่า เป็นเนื้องอกเนื้องอก
โอ้เนื้องอกเหรอครับ
แต่มันดิ้นนะดุบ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 โอ้ยเราก็ไม่รู
โอ้นี่ แล้ว คุณพี่อะไรก่อนที่สามีของคุณพี่จะหายไปนี่
้ จ้า
มีพฤติกรรมอะไรหรือเปล่าครับ
ก็ก่อนมันไปมันก็เข้าเข้าออกออกเข้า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 ชักชักออกออก
เข้าบ้านออกบ้าน โอ้เข้าบ้านออก
เข้าฉันนี่แหละ
อ๋อเข้าคุณ
เข้าเข้าออกออก
อ๋อเข้าคุณพี่เหรอครับ
ใช่
อ๋อ
พักเดียวใหญ่เลย
อ๋อแล้วคุณพี่มีอะไรจะฝากบอกกับสามีไหมครับเชิญบอกได้เลยนะครับ
ฉันอยากจะบอกว่าพี่เสงี่ยมกลับบ้านเถอะ อะไรอ่ะ ให้อภัยแล้วพี่บอกว่าพี่จะไปแตะขอบฟ้า ดิฉันก็บอกว่าเรือเล็กไม่ควรออกจากฝั่งนะพี่ พี่กลับบ้านเถอะ ลูกรออยู่ เมียก็รออยู่กลับเถอะนะจ๊ะ แค่นี้ละค่ะ
ครับขอบคุณคุณพี่อะไรมากเลยนะครับไงเดี๋ยวทางรายการเราจะจัดการติดต่อให้เร็วที่สุดเลยนะครับ
ค่ะ จ้า
และสำหรับวันนี้นะครับรายการบอกต่อทำไมของเราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
อืมแก ฉันมีเรื่องจะเมาแกให้แกฟังเวอร์นี่แกฉันได้ไปเจอกลุ่มนายแบบกลุ่มใหม่แซ่บมากฉันพูดเลยว่าคืนนี้ถ้าหล่อนอยากมานะมาได้เลยจ้า สนุกอ่ะ เออเออแกให้ไปก่อนนะ
อุ๊ยใช่พี่บิวหรือเปล่าคะ
อ๋อใช่ค่ะ
อุ๊ยหนูปลื้มพี่บิวมากเลยหนูเป็นแฟนคลับพี่บิวเลยนะคะ
อืมค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
อ่าเชิญค่ะ
ค่ะวันนี้พี่บิวมาถ่ายงานเหรอคะ
ใช่ค่ะแล้วน้องล่ะคะมาทำอะไร
หนูก็มาถ่ายงานค่ะงานหนูก็ชิวๆอะค่ะแค่เดินผ่านหน้ากล้องค่ะไม่มีบทพูดเลยค่ะชิลมากค่ะ
อ๋อ โอ้ยดูเป็นบทบาทที่ยิ่งใหญ่เนาะคะ
ใช่ค่ะหนูปลาบปลื้มมากเลยค่ะพี่
<laughs> ค่ะ ตัวประกอบอะนะคะ
อย่าเรียกว่าตัวประกอบค่ะเขาเรียกว่าเอ็กซ์ตร้าค่ะ
นักแสดงเบื้องหลังเนาะอืม
เบื้องหน้าค่ะพอเดินผ่านกล้องค่ะ
อ่าโอเคค่ะ
พี่บิวคะหนูขอ Socialcam ไปฝากเพื่อนๆได้ไหมคะ
อ่าได้ค่ะได้
ดีใจอ่ะพี่บิวใจดีใจดี
ค่ะ
สวยแล้วยังจะใจดีอีก
อ่า ค่ะ
ปลื้มปลื้มปลื้ม
ค่ะ อ่ะค่ะ อ่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ Socialcam ไม่มีอะไรมากนะคะแค่อยากจะบอกว่าวันนี้เจอพี่บิวตี้ค่ะพี่บิวสวัสดีนะคะ
สวัส
สวัสดีค่ะ ค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะก็มา ถ่ายงานเล็กๆน้อยๆแต่ก็มาเจอไอดอลเลยค่ะวันนี้พี่บิวมาถ่ายเรื่องอะไรคะอ๋อเพลิงรักค่ะ แล้วพี่บิวนะคะมีบทบาทพี่บิวเล่าถึงบทให้หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
อ๋อพี่บิวเป็นนางเอกค่ะยังไงก็ฝากติดตามผลงานพี่บิวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนค่ะขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะและเดี๋ยวจะจุ๊บๆพี่บิวไปฝากนะคะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณพี่บิวมากนะคะเป็นเกียรติประวัติแก่วงตระกูลมากเลยอะค่ะ
เมื่อกี้ไม่ได้พูดเลยเลยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะหนูจัดให้พี่บิวเรียบร้อยค่ะสวยงามแล้ว
งั้นเชิญค่ะเชิญออกไปก่อนเลยนะคะเดี๋ยวขอแต่งตัวนี้ก่อนนะคะออกไปก่อนเนาะออกไปก่อนเลยค่ะปิดประตูล็อกห้องให้ด้วยนะคะโอ้ยเสียเวลามากมาโซเชียลอะไรก็ไม่รู้ ไร้สาระ หรืออัปเดตของเราบ้างดีกว่า สวัสดีชาวโซเชียลค่ะ ไม่มีอะไรมากอะแค่อยากจะบอกว่า รักผิว
เอาคุณประเนต ตื่นตื่นตื่นคุณโอ้โหออฟฟิศมันนอนได้ไงเนี่ย ไม่ใช่แล้ว
สวัสดีค่ะหนุ่มๆสวัสดีค่ะบอส
อ๋อหวัดดีหวัดดี
กาแฟค่ะ
แหมสวยจริงๆเก็บไว้บ้านมันก็ได้นะ
นิดนึง นิดนึงค่ะ
เฮ้ยเครียดเครียดเครียด
กาแฟยี่ห้ออะไรอ่ะ
อร่อยมากค่ะแต่ว่าไม่ขอบอกยี่ห้ออร่อยยิ่งกว่าสตาร์บัคอีกค่ะ
อร่อยไหมคุณ
อืม
อร่อยนะ
อร่อย
กาแฟผม โอ้โห
ว่าไม่อร่อยจัง
ก็ดูแก้วคุณนี่แก้วผู้บริหารแก้วผู้บริหารใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
พนักงานคุณใส่กระมังกินแหละ
นี่นำเข้าเลยค่ะสุดยอด
โอ้ย
นี่คุยเรื่องอะไรกันอยู่เหรอคะ
นี่ไงออฟฟิศเราเนี่ยจะพัฒนาสู่ ABC
AEC
AEC
อ๋อค่ะ AEC
ยอดขายเราตรงเป้าไว้เนี่ยที่เราตั้งไว้เนี่ย
บอสต้องการเท่าไหร่คะ
14 ล้าน3 เดือน
เท่าไหร่นะคะอีกทีนึง
14 ล้านสิคุณบริษัทเรามัน
โบนัสผมจะขนาดไหนเนี่ย
12 เดือนเอาไปเลย
เดี๋ยว
ผมให้
เลิกฝันกันก่อนค่ะเต็มที่3 เดือนเพียวให้เลย 1,400
จะได้ได้ยังไงล่ะผมสั่งปลาทูน่ามาจากญี่ปุ่นเนี่ย
ปลาอะไรนะคะ
ปลาทูน่า
ปลาทูน่า เดี๋ยวเพียวจ้าง messenger ไปซื้อปลาทูแม่กลองดีกว่าค่ะจริงๆมัน
น้ำพริกกะปิเลยนะ
จัดไปหมกป้าเพนอร่อยมาก
จะบ้าหรือไงล่ะเครื่องบินเจ็ตอีก3 ลำที่ผมสั่งมาเนี่ย
แต่ที่ผมเซ็นอนุมัตินี่มันเป็นแค่เครื่องบินกระดาษไม่ใช่ครับบอส
พับมา2 ลำดิคุณ
โอ้โห
จะบ้าหรือไงล่ะจะทำไงกันดีเนี่ย ผมมีข้อเสนอเลย
ค่ะ
จ้างการตลาดไหม ให้มาดูแลการเงินของออฟฟิศเรา
ก็ดีนะคะ
คุณว่าโอเคนะ
โอเคบอส
คุณชอบแบบไหน เดี๋ยวผมดูให้ตามเป้าคุณเลย
4 24 35ไม่ใช่อายุนะครับบอสสัดส่วน
ผมก็ชอบคุณ สุดๆ
ก็คุยกันไปหนุ่มๆของเพียวว่าน่าจะเป็น หล่อล่ำปั้มง่ายได้ก็ดีค่ะน่าจะดีกว่ากันเยอะเลย
คุณนี่ก็
ข้าวผมทำไม
เอางี้ ไปเปิดใบสมัครรับเลยนัดสัมภาษณ์
ค่ะ ได้ค่ะ
โอเค
ได้ค่ะเดี๋ยวจัดให้เลยค่ะบอสพี่เราดูประชุมกันตรงนี้ก่อนดีกว่านะคะยอดเดี๋ยวนี้ได้แค่นี้เดียว
ตามสบายคุณเลยครับ เออคุณสองคน
ครับผม
ผมรับการตลาดคอมแล้วนะ
เฮ้ยจริงดิบอส
เจ๋งเจ๋ง
ผู้หญิงผู้ชายอะ
เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกันอ้าวเชิญครับผม
ขออนุญาตค่ะ
เชิญครับ
ลีลาจริงๆ
เป็นไงเป็นไงเป็นไงคุณถูกใจไหมล่ะ
ชะนีเหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยคุณออกหน้าออกตาไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวให้เพื่อนๆรู้จักหน่อยครับ
ค่ะ ชื่อว่า เบอร์รี่ค่ะ
นึกว่าเบอร์เริ่ม
ตะขบมาก่อนหรือเปล่าจ๊ะแล้วก็มาเปลี่ยนชื่อตอนเข้ากรุงเทพน่ะ
อย่าไปใส่ใจเลยครับ
ชื่อเบอร์รี่เนี่ยลูกเบอร์รี่ผมชอบกินมากนะ
ค่ะ
ทำไมครับบอส
คนปกติกินแค่เม็ดไงผมเคี้ยวยันรากกันเนี่ย
เก็บปากกาไว้นิดนึงค่ะ
สุด
จะดีเหรอคะ อุ๊ย
ปากกาตกอะครับคุณเบอร์รี่
ปากกาตกค่ะ
ครับผม
โอ้ยขนลุก
พอดีว่าเป็นคนซุ่มซ่ามอะค่ะขออภัยด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
อะไร
อุ๊ย ปากกาตกอะค่ะ
โอ้ คุณเดี๋ยวโต๊ะผมพัง มานั่งเลยมานั่งเดี๋ยวค่อยไปเก็บ ปากกาเยอะแยะ ชิ้นหลังผูกติดมือเลยนะ
มันหายากอะค่ะบอสทิ้งไม่ได้หรอก
เดี๋ยวผมเบิกให้เดี๋ยวผมเบิกให้ใหม่เดี๋ยวผมเบิกให้ใหม่
คุยกับบอสเนี่ยมีขาอะไรก็คุยกับบอส
ค่ะ สรุปตกลงว่าจะรับเบอร์รี่เขาทำงานหรือเปล่าคะ
เป็นไงคุณเบนนี่ไปเอาไหมยังไง
ไม่ต้องปฏิเสธครับบอสรับไปเลย
ผม โอเคนะผมโอเคนะ
โอเคผมโอเค
ดูจากท่าการเก็บปากกาแล้ว
ขอขอบคุณบอสมากๆเลยนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอะไร
ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ ที่ให้รับเบอร์รี่เขาทำงานเบอร์รี่ดีใจมากจริงๆนะคะ
ไม่เป็นไร
อุ๊ย ปากกาตกอีกแล้วอะค่ะ
เชิญเก็บเลยครับเชิญเก็บเลยครับปากกามันหายากเอา
ทิ้งมันไปก็ได้นะปากกา
อุ้ยปากกานี่มันแพงคุณ หายาก
ซุ่มซ่าม
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับน่ารัก
อุ๊ยปากกาตกเหมือนกันเลยอะค่ะ
พอเลยพอ
เฮียครับ
บอกเดี๋ยวผมเบิกให้ใหม่
เรามาคุยเรื่องงานกันดีกว่า ช่างมันใช้ยากก็ไม่ต้องใช้ปากกาเอาเนี่ยของบอสใช่ปะ
ให้ไป
เอาไป
ผมให้ยืม
อะค่ะหนูให้ด้วยค่ะ
เอาไป
ขอบคุณนะคะ
ไม่ต้องตกบ่อยๆ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพี่เอาไปเช็ดเอาก็ได้
ค่ะ
โอเคครับ
แต่คุณ
สวัสดีครับพบกับผมพีรวิทย์จันเทียนกับรายการบอกต่อทำไม แล้ววันนี้นะครับเราก็มีประเด็นข่าวร้อนนะครับจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับเรื่องของคุณป้าอาไรนะครับที่ให้ตามหาสามีของเธอนะครับและตอนนี้นะครับทางทีมงานของเรานะครับก็ได้ไปพบกับสามีของเธอแล้วแล้วพามายังที่สตูของเราเลยนะครับเราไปพบกับคุณลุงเสงี่ยมสงบจังและคุณป้าอาไรสงบจังกันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ก่อนอื่นนี่ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณป้าอะไรด้วยนะครับที่เจอสามีของคุณป้าแล้วนะครับ
จ้า
คุณป้ารู้สึกไงบ้างครับ
ป้าก็ดีใจมากเลยที่เจอสามีของตัวเอง
อ๋อครับ
จ้า
แล้วเดี๋ยวขอถามคุณลุงเสงี่ยมหน่อยนะครับว่าคุณลุงเสงี่ยมนี่หายไปไหนมาครับ
ผมชอบบอดี้สแลมมากเลยครับ
<laughs> สุดยอดครับสุดยอดโอ้คุณ ลุงเสงี่ยมนี่สุดยอดมากเลยนะครับเนี่ยแหม แล้วอยากจะถามคุณป้าอะไรว่าเนี่ยเขาถามกันมาว่าเนี่ยลุงคนนี้ใช่สามีของคุณป้าจริงหรือเปล่าครับ
จริงจ้าสามีป้าจริงๆ
อ๋อ
แต่ก่อนป้า คบกับเขาไม่อ่ะเขาไม่ได้เป็นคนแบบนี้นะจ๊ะ
อ๋อเหรอครับ
เขาเป็นคนเรียบร้อยสงบเสงี่ยม อะไรพี่ แต่ก่อนฉันน่ะทำงานอยู่โรงน้ำแข็ง
อ๋อครับ
ผัวฉันน่ะทำอยู่ร้านขายยา
อ๋อร้านขายยาครับ
ใช่จะเปิดประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืน
อืม
เออจ้า
อ๋อแล้ว
ผัวฉันจริงๆ
อ๋อแล้วคุณพี่เสงี่ยมนี่เขาไม่ค่อยพูดใช่ไหมครับ
เขาเป็นคนไม่ค่อยพูดเขาเป็นคนเรียบร้อย
อ๋อ
พอมึงออกรายการอยู่นั่งลง
ใจเย็นครับโอ้โห
อายคน
สงสัยคุณลุงเสงี่ยมคงอยากเต้นมาก
เขาชอบนักร้อง
อ๋อ
ชื่ออะไรก็ไม่รู้ป้าไม่รู้จักหรอกไม่เคยฟัง
อ๋อ อืมครับแล้วคุณป้าอะไรครับมีคนถามมาว่าเนี่ยใช่คุณลุงเสงี่ยมเนี่ยเขาบุคลิกเป็นอย่างนี้อยู่หรือเปล่าครับหรือว่ายังไงครับ
ใช่ผัวป้าน่ะเป็นคนเรียบร้อย
อ๋อ อ๋อ
เหล้ายาไม่เคยแตะบุหรี่ไม่เคยสูบ
อ๋อไม่เคยเลยเหรอครับ
ไม่เคยเป็นคนพูดน้อย เข้าวัดเข้าวา
อืม ทำบุญ
ทำบุญสังฆทานตลอด
อ๋อไม่น่าเชื่อนะครับ
จริง
ดูจากบุคลิกนี่ไม่น่าใช่เป็นคนเข้าวัดเข้าวาเลยนะครับ อืมจริง
แต่เขาเป็นมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะตั้งแต่รู้จักกันใหม่ๆ
อ๋อเป็นแบบนี้หรือว่าเข้าวัดแบบ
เข้าวัดเข้าวาจ้า
อ๋อแล้วแบบนี้เพิ่งเป็นหรือว่าไงครับ
เพราะมึงออกทีวีเขาบอก
อืม โอ้โหสุดครับ
จ้า
ทำดีแล้วครับ <laughs> ครับไงวันนี้ก็ต้องแสดงความยินดีกับ คุณป้าอาลัยนะครับแล้วคุณลุงเสงี่ยมด้วยนะครับ
จ้า
สำหรับวันนี้นะครับรายการบอกต่อทำไมนะครับของเราขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณครับ อืม อืม
พ่อมึง
ขอบคุณครับโอ้
ทีวี
โอ้เชิญครับขอบคุณป้ามากขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไปพ่อมึงไปไป
เสร็จแล้ว